ความลับของ Bitcoin ที่คุณอาจยังไม่รู้ สมัยก่อน เวลาคนต้องการเก็บความมั่งคั่ง พวกเขาเลือกทองคำ สิ่งที่มีอยู่จำกัดในโลก ไม่สามารถถูกทำลาย และไม่เสื่อมค่าตามกาลเวลา แต่โลกเปลี่ยนไปแล้ว จริงหรือไม่ที่ Bitcoin กำลังเดินตามรอยทองคำ หรือที่น่าตกใจกว่านั้น มันอาจกำลังทำในสิ่งที่ทองคำไม่เคยทำได้มาก่อน ลองคิดถึงนี่ ทองคำมีมูลค่า เพราะมนุษย์ตกลงร่วมกันว่ามันมีค่า เราไม่ได้เอาทองคำไปกิน ไม่ได้สร้างบ้านจากมัน แต่เราเชื่อในคุณค่าของมันมานานนับพันปี Bitcoin เองก็เช่นกัน มันมีค่าเพราะเราตกลงร่วมกันว่ามันมีค่า แต่เรื่องน่าสนใจเริ่มต้นตรงนี้ ทองคำมีจุดอ่อนที่น้อยคนสังเกตเห็น มันหนัก ขนย้ายยาก และต้องมีคนดูแลรักษา คุณไม่สามารถแบ่งทองคำเป็นชิ้นเล็กๆ ไปได้ทุกที่ Bitcoin แก้ปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด มันจับต้องไม่ได้ แต่คุณส่งมันได้ทั่วโลกในเสี้ยววินาที แบ่งเป็นส่วนเล็กๆ ได้ไม่มีขีดจำกัด และที่สำคัญกว่านั้น Bitcoin มีจำนวนจำกัดตายตัวที่ 21 ล้านเหรียญ ไม่มีมากกว่านั้น ไม่เคยน้อยกว่านั้น ไม่มีใครสามารถพิมพ์มันเพิ่ม หรือเปลี่ยนกฎของมันได้ นี่คือเหตุผลที่คนจำนวนมากเรียก Bitcoin ว่าทองคำดิจิตอลหรือบางคนถึงกับเรียกว่าทองคำรุ่นที่ 2.0 แต่คำถามที่แท้จริงคือ อะไรดึงดูดผู้คนสู่ Bitcoin อาจเป็นเพราะในยุคที่เงินกระดาษถูกพิมพ์ออกมามากขึ้นเรื่อยๆทำให้เงินในกระเป๋าของคุณมีค่าน้อยลง ผู้คนกำลังมองหาความปลอดภัยในสินทรัพย์ที่ไม่สามารถถูกเจือจางได้ หรืออาจเป็นเพราะความต้องการจะควบคุมทรัพย์สินของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งธนาคาร รัฐบาล หรือสถาบันการเงินใด ๆ สุดท้ายจะเป็น Bitcoin หรือทองคำที่เป็นทรัพย์สินที่ดีกว่า อาจไม่ใช่เรื่องของการเลือกข้างใดข้างหนึ่ง แต่เป็นการเข้าใจว่าอยู่ในวัฏจักรของชีวิตช่วงไหน เพราะบางทีคำตอบที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ในทรัพย์สินภายนอก แต่อยู่ในความมั่งคั่งภายในตัวคุณเอง ปัญญาที่จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรถือครองอะไร และเมื่อไหร่ควรปล่อยวาง คุณล่ะกำลังแสวงหาสิ่งใดในการลงทุน ความมั่งคั่ง หรือความอิสระที่แท้จริง